สกอตต์ เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐให้สัมภาษณ์สื่อนอกวงประชุม World Economic Forum ที่ดาวอสของสวิตเซอร์แลนด์ เรื่องมาตรการตอบโต้ที่รัฐบาลยุโรปกำลังพิจารณาใช้เพื่อตอบโต้สหรัฐในประเด็นกรีนแลนด์นะคะ เบสเซนย้ำว่าคงจะเป็นความคิดที่ไม่ฉลาดเลย พร้อมกับขอเตือนยุโรปว่าอย่าสงสัยในความตั้งใจของทรัมป์เรื่อง
The U.S. economy
กรีนแลนด์ เพราะว่า
is doing quite well.
ทรัมป์ เอาจริงตาม
As President Trump says, we have a hot economy.
ที่พูด ค่ะ ความ เคลื่อนไหวของรัฐมนตรีคลังสหรัฐมีขึ้นหลังจาก
We have trillions of dollars coming in in terms
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
Talking about money for Greenland yet.
ทรัมป์ขู่เก็บภาษี 8 ชาติยุโรป
I might talk about that.
ที่คัดค้าน แผนครอบครองกรีนแลนด์
But right now,
เนี่ยอัตรา 10% แล้วก็จะเพิ่ม
we are going to do something on Greenland, whether they like it or not,
ขึ้นเป็น 25% ถ้ายังไม่สามารถปิดดี ล
because if we don't do it, Russia
ครอบ ครองกรีนแลนด์ได้ภายใน 1 มิถุนายน
or China will take over Greenland.
นักข่าวก็ถามเบสเซนนะคะเกี่ยว กับประเด็นความร้อนแรงเรื่องของข้อความที่ทรัมป์
Russia or China as a neighbor.
ส่งไปถึงนายกนอร์เวย์ที่ดูเหมือนว่าทรัมป์จะพยายามเชื่อมโยงการยึดกรีนแลนด์กับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ในข้อความดังกล่าว ทรัมป์บอกกับผู้นำนอร์เวย์ว่าเมื่อพิจารณาถึงการที่นอร์เวย์ตัดสินใจไม่มอบรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพให้เขาทั้งที่เขายุติสงครามได้มากกว่า 8 ครั้ง เขาจึงไม่รู้สึกว่า ต้องคิดถึงแต่สันติภาพอย่างเดียวอีกต่อไป แม้ว่าสันติภาพจะยังคงเป็นสิ่งสำคัญ แต่ตอนนี้เขาสามารถคิดถึงสิ่งดีๆและเหมาะสมสำหรับอเมริกาได้ เบสเซนยืนยันค่ะ บอกว่าเป็นเรื่องเหลวไหลที่จะบอกว่าผู้นำสหรัฐทำแบบนี้เพียงเพราะไม่ได้รางวัลโนเบล เพราะทรัมป์มองกรีนแลนด์เป็นทรัพย์สินในเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐมาโดยตลอด และสหรัฐก็จะไม่ฝากความมั่นคงในซีกโลกเหนือไว้ในมือของผู้อื่น ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์ของอังกฤษแถลงฉุกเฉินผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งชาตินะคะ ยืนยันว่าโดยส่วนตัวไม่เชื่อว่าทรัมป์จะใช้วิธีส่งกำลังทหารยึดกรีนแลนด์ค่ะ
I don't actually. I think that this can be resolved and should be resolved through calm discussion, but with the application of the principles and values that I've set out in terms of who decides the future of Greenland, and making clear that the use of tariffs in this way is completely wrong.
สตาร์เมอร์ยืนยันว่าอังกฤษจะไม่ตอบโต้คำขู่เก็บภาษีของทรัมป์ซึ่งขัดแย้งกับท่าทีของสหภาพยุโรปที่ตอนนี้เขากำลังหารือกันนะคะเพื่อที่จะโต้กลับซึ่งรวมไปถึงแพ็กเกจภาษีตอบโต้สินค้านำเข้าจากสหรัฐมูลค่า 93,000 ล้านยูโร นอกจากนี้มีรายงานว่าศูนย์บัญชาการป้องกันอากาศยานแห่งทวีปอเมริกาเหนือกำลังจะส่งเครื่องบินทหารไปลงจอดที่ฐานอวกาศ พิทุฟิกซึ่งเป็นฐานทัพสำคัญของสหรัฐในกรีนแลนด์ อย่างไรก็ตาม ทางศูนย์บัญชาการป้องกันอากาศยานแห่งทวีปอเมริกาเหนือหรือว่าโนราเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่านี่คือส่วนหนึ่งของภารกิจความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศกับแคนาดาตามปกติ แล้วก็เป็นภารกิจที่วางแผนเอาไว้ล่วงหน้า มีการแจ้งประสานเดนมาร์กแล้วก็กรีนแลนด์ไว้แล้ว โดยยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดนะคะว่าเครื่องบินสหรัฐจะไปถึงกรีนแลนด์เมื่อไหร่ แต่แน่นอนว่าหลายฝ่ายก็จับตาปรากฏการณ์นี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นในช่วงที่ทรัมป์เปิดศึกกับพันธมิตรยุโรปเรื่องกรีนแลนด์ และช่วงนี้พันธมิตรยุโรปเองเขาก็ส่งทหารไปเสริมกำลังในกรีนแลนด์อย่างต่อเนื่อง และคาดว่าจะเปิดปฏิบัติการซ้อมรบร่วมกันในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ